สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พี่ยามมีเลื่อยตัดกิ่งสูงไร้สายของ IMAX IPS ศูนย์ศูนย์สาม GT New มารีวิวทดสอบการใช้งาน ปัจจุบันนี้นะครับการทำสวนเนี่ยถ้าเรามีเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการใช้งานเนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถที่จะทำงานได้เร็วขึ้น อย่างอันนี้นะครับเป็นเลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงไร้สาย IPS ศูนย์ศูนย์ GT New ยี่สิบ โวลต์มีที่ชาร์จแบตมาด้วย ลักษณะของตัวก็จะเป็นตัวโครงเลื่อยก็มีตัวแบตเป็นด้ามยาวใส่เลื่อยตรงปลาย อุปกรณ์ที่เขามีมาให้ในกล่องแบตเตอรี่สองตัว มีสายสะพายมีแท่นชาร์จ คราวนี้เนี่ยสิ่งที่มันจะอำนวยความสะดวกให้กับเพื่อนๆชาวสวนมากกว่านั้นก็คือ เดี๋ยวนี้หลายๆยี่ห้อพัฒนาตัวแท่นชาร์จ พัฒนาตัวแบตเตอรี่มา เสร็จแล้วเนี่ยเราอยากเอาไปใช้กับบล็อกแบตเลื่อยไม้ เครื่องตัดหญ้าใช้กับเครื่องเล็มพุ่มไม้เลื่อยประเภทต่างๆ สามารถจะซื้อมาเพิ่มเติมแต่ละอันแต่ละอันโดยที่เราอาจจะมีแบตเตอรี่สี่ก้อนแล้วก็มีตัวแท่นชาร์จ มันสามารถจะใช้รวมๆกันได้ อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่ทำให้เราสะดวกมากขึ้น สามารถจะใช้ตัวแบตเตอรี่ร่วมกันได้ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูเลยครับ ข้างในมีอะไรบ้าง ครับนี่แกะออกมาข้างในก็จะมี อันนี้เป็นชุดแท่นชาร์จกับแบตเตอรี่สองก้อน อันนี้ตัวหลักครับก็เป็นด้ามเลื่อยนะครับ มันก็จะเป็นนี่ด้ามแล้วข้างในข้างด้านยืดออกมาได้นะนี่เป็นยืดได้ แต่เวลาแพ็คมาเขาแพ็คมาอย่างนี้ อันนี้เป็นตัวล็อกสายสะพาย อันนี้เป็นด้ามจับ เวลาที่เราใช้งานก็กด อันนี้เป็นตัว safety กดอย่างนี้ อันนี้ยืดออกมาเพื่อเพิ่มความยาวของด้ามในการใช้งาน อันนี้เป็นหัว เดี๋ยวเราจะใส่เลื่อยไปตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกลไกของตัวชุดเลื่อยนะอันนี้เป็นมอเตอร์ เป็นมอเตอร์นี้ใช้แบต ยี่สิบ โวลต์ สามร้อยหกสิบ วัตต์ ความเร็วในการหมุนกรณีที่มอเตอร์นี้ถ้าเกิดเราไม่ใส่เลื่อยลงไปนะครับก็ สองพันหกร้อย รอบต่อนาที ใช้เลื่อยได้ แปด นิ้ว ความเร็วของเลื่อย ห้าจุดห้า เมตรต่อวินาที ก่อนที่เราจะใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องประกอบเลื่อยแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องใส่น้ำมันเข้าไปตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวชุดเลื่อยครับ แล้วก็จะมีโซ่ เดี๋ยวเราลองประกอบเข้าไป เวลาประกอบเลื่อย ประกอบแล้วต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ วิธีการใส่นะครับ เวลาใส่เนี่ยเอาด้านที่เป็นร่องนะครับ เข้ากับร่องตรงนี้ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ใส่ไปแบบนี้ นี่เวลาเราประกอบใช่ไหมเราจะมีเดือยประกอบลงไปแบบนี้ไม่ยากครับ เสร็จแล้ว เราก็เอาโซ่ ตัวโซ่เนี่ยเป็นอุปกรณ์สิ้นเปลืองแล้วก็ทำงานโดยใช้น้ำมันหล่อลื่น เพราะนั้นน้ำมันหล่อลื่นต้องไม่ขาด แล้วตัวโซ่เนี่ยถ้าเกิดเราตัดไปนานๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะลื่นจะเสียหายได้ อาจจะต้องซื้อมาเปลี่ยน บนตัวเลื่อยเขาบอกว่า สองพันสามร้อย รอบต่อนาที ความเร็วของใบ สี่จุดห้า เมตรต่อวินาที ความยาวของใบเลื่อย แปด นิ้ว เสร็จแล้วเราก็ใส่อันนี้ลงไป พวกนี้นะครับเวลาใส่ บางทีนะ มันจะมีอาการที่เราเรียกว่าหลวมได้เหมือนกัน เทคนิคการใส่ที่พยายามชอบใช้นะก็จะกดใบให้แน่นนะครับ ดึงเข้ามาดึงตัวเลื่อยใส่หมุนไปตามร่อง เทคนิคการใส่นิดนึงนะครับ เวลาจะใส่เนี่ยเราจะต้องเขยื้อนตัวเฟืองนี้เข้ามาข้างในนะครับ โดยการ หมุนเข้าไปนะครับให้มันเข้าไปข้างในเห็นว่าตัวรูนี้ มันจะขยับเข้าไปข้างในแล้วเราก็ประกอบอันนี้ เข้าไปอันนี้จะต้องแน่นครับเสร็จแล้วเราก็เอาโซ่ใส่ลงไป เดี๋ยวเราจะต้องดึงใบเข้าไปให้ตึงหน่อยหนึ่งอย่าให้มันหย่อนเกินไปครับถ้าหย่อนเกินไปเดี๋ยวมันจะเวลาตัดมันจะไม่ค่อยถนัด นะครับให้มันตึงๆหน่อยนึง นี่นะครับเวลาหมุนจะได้อย่างนี้ครับ นี่ก็ตึงประมาณนี้นะครับพอตึงแล้วเราก็ปิดฝาเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับนี่นะครับเวลาประกอบเสร็จก็จะออกมารูปทรงนี้นะครับก็ใส่ลงไปนะครับมีเดือยครับมีเดือย นะครับใส่มีเดือยอยู่สามเดือยนะครับนี่นะครับใส่ลงไปให้เดือยเข้าเสร็จแล้วก็กดเข้าไปเสร็จแล้วล็อกเข้าไปหมุนให้มันตรงไปนี้เป็นการล็อกนี่นะครับเสร็จแล้วใส่ก็หมุนให้มันตรงล็อกแบบนี้เดี๋ยวมาดูแบตหน่อยนะครับอันนี้เป็นแบตลิเธียมไอออนนะครับยี่สิบโวลต์ทดสอบกันหน่อยมีไฟหรือเปล่าอ่ามีไฟอยู่ครับก่อนที่เราจะใช้งานเราต้องเติมน้ำมันหล่อลื่นก่อน อันนี้ต้องเติมนะครับไม่เติมนี่เลื่อยทำงานไม่ได้นะครับแต่น้ำมันที่ใช้เนี่ยเป็นน้ำมันเครื่องที่เราใช้แล้วก็ได้อย่างพี่ยามจะเอาน้ำมันเครื่องที่ใช้เติมมอไซค์มาแล้วก็เอามาใช้นะครับใช้ได้เหมือนกันใส่ไปแค่ไหนเขามีขีดบอกโอ้อันนี้ใส่เยอะเกินไปแล้วครับเต็มเลยฮ่าฮ่าฮ่าใส่เกินไปหน่อยนึง เพลินไป อ่ะปิดฝาใส่แบตกันหน่อยนึงแบตนี้ก็ใส่กัน ตรงๆกันเลยนี่นะครับเรียบร้อย นี่ครับ เอาละเดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันนะครับก่อนที่จะทำงานในสวนนะครับโปรดระมัดระวังเรื่องของความปลอดภัยก็มี แว่นตานิรภัยกับถุงมือ แว่นตานี่จำเป็นมากครับเวลาตัดไม้เพราะว่าหลายคนนะสะเก็ดไม้กระเด็นเข้าตาแล้วก็ตาอักเสบทำให้เสียเวลาในการทำงานบางทีต้องไปหาหมออีกกันไว้ดีกว่าแก้ครับถุงมือมันจะป้องกันเรื่องของเศษไม้เสี้ยน เอาครับไปเที่ยวชมกันดีกว่าเป็นยังไงบ้าง พอมันเป็นตัวเลื่อยไร้สายเนี่ยบางทีเราเข้าไปทำงานในสวน เราลากสายลำบากใช่ไหมเรามีเลื่อยไร้สายเนี่ย สบายๆเลยครับโหวันนี้พามาบุกป่ายางเลยดีกว่า บ้านเรานะครับปลูกทุเรียนปลูกยางปลูกเงาะปลูกลองกองลำไยเดี๋ยวเราจะลองถอนกิ่งยางลงสิ เรียบร้อยหนึ่งอันเอาครับ จากสวนยางเราเดินมาบุกสวนมังคุดกันบ้างดีกว่า โอ้นี่ครับ ดู ฟันเลื่อย ใช้ได้เลยครับ พยายามยังตัดอันนี้ไปอีกหนึ่งท่อนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาตัดบนต้นกันบ้างดีกว่า มุมเลื่อยนะครับไม่เกินหกสิบองศานะครับก็ ระวังหน่อยหนึ่งนะครับ โอ้เรียบร้อยเลยเรามาดูกิ่งนี้บ้างดีกว่า โอ้มันสู้กลับมันสู้กลับ นี่พยายามจะตัดแบบ ตัดแบบซอยๆนะครับ อาจจะมีการเด้งทูมือนิดนึงนะครับเพราะว่ากิ่งมันสะท้อนมือนะครับอันนี้โคนต้น เดี๋ยวขอตัดโคนให้ดูอันนึง ต้นนี้ตายแล้ว จริงๆมันต้องโค่นแล้วแต่ว่ายังไม่มีเวลาโค่นเดี๋ยวเรามาตัดมันหน่อยนะครับตัดถอนกิ่งทิ้งเลย อ่า ถอนอีก อืม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ข้างบนก่อนโชว์ข้างบนก่อนนี่นะครับ เฉียงเฉียง อ่าเดี๋ยวพยายามจะลองตัดกิ่งสูงๆนู่นแต่เนื่องจากกิ่งมันสูงเดี๋ยวเราต้องปรับหัวหน่อยนะครับ แล้วก็ ยืด ขึ้นไปหน่อยนึงล็อกให้ดีๆนะครับเราจะตัดข้างบนนู้น ดูซิ ว่าพลังจะพอไหม นี่นะครับหกสิบองศา โอ้โห จะไหวไหม อันนี้ที่มานานว่ามันต้องค่อยๆเล็มครับ โอ้เฉือนลงมาแล้วครับ รู้สึกได้ถึงแรงเฉือนเลย โอ้ อันนี้คือการตัดที่ advance เลยนะครับมาผัวลงมาตามองศา แล้วก็ตัดกิ่งที่อยู่สูงๆเราต้องการยืดด้ามขึ้นไปโอ้แต่ว่าจะใช้งานนี้นี่คนตัดต้องมีแรงนะครับรู้สึกเหนื่อยเหมือนกันอ่าเดี๋ยวเราตัดต้นตรงนี้หน่อยนึง นะครับ เพื่อเพิ่มแรง หดท่อลงมา เดี๋ยวขอใช้วิธีการตัดหนึ่ง สอง สามคือตัดข้างบนนี้ก่อน อ่าแล้วก็ตัดข้างบนอีกทีนึง นะครับก็ทดสอบจนเป็นที่น่าพอใจละเท่าที่ลองใช้งานนะครับ ก็เป็นเลื่อยที่มีประสิทธิภาพดี น้ำหนักสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ทำงานในสวนอาจจะรู้สึกหนักไปบ้างแต่ถ้าเกิดใครที่ทำงานในสวนประจำเนี่ย น้ำหนักก็จะไม่หนักเท่าไหร่ คราวนี้แนะนำการบำรุงรักษาหลังจากที่เราใช้งานแล้วหน่อยหนึ่งนะครับ หลังจากใช้งานเนี่ยข้างในนี้จะมี น้ำมันเครื่อง มีเศษขี้เลื่อยเต็มเลยเราจะต้องเช็ดทำความสะอาดออกใบพวกนี้นะครับต้องเช็ดทำความสะอาด ยืดอายุการใช้งานเลื่อยได้แต่ว่าส่วนของตัวโซ่เนี่ยถ้าใช้มากๆเนี่ยยังไงก็ต้องเปลี่ยนครับเพราะว่ามันก็ลื่นอยู่ดีนะครับ โดยรวมก็เป็นเลื่อยที่ช่วยผ่อนแรงชาวสวนได้ครับ